สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ พบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ ยามเย็นวันนี้ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศที่คอกวัวนะครับ ในส่วนของอาหารยามเย็นนะครับ ที่ผมให้ก็จะเป็นในส่วนของอาหารข้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟางนะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดในส่วนของฟาง ซึ่งเป็นอาหารหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับท่านเขียวๆแบบนี้นะครับ มันดีนะครับ มันดีกับฟาง มันดีกับควายของเรานะครับ เพราะว่าวัวควายนะครับ ถ้าได้ฟางที่มีคุณภาพนะครับ เนี่ยนะครับ เขียวๆแบบนี้ แล้วซึ่งเป็นฟางนาปรังนะครับ เส้นเล็ก สิ่งที่ตามมาก็คือวัวของเราก็จะกินนะครับ หมด กินหมดเลยนะครับ มันก็จะไม่มีเหลือนะครับ ไม่มีเหลือจากที่เราเคยใช้ฟางซึ่งเป็นฟางนาปีนะครับ แล้วก็บางเจ้าก็อาจจะโดนฝนโดนอะไรนะครับ หรือการเก็บไม่ดี ผลที่ตามมาก็คือวัวกินทิ้งกินขว้างนะครับ ถ้าแบบนี้คือเขากินนะครับ กินอร็ดอร่อยกินจนเกลี้ยงนะครับ หมด มันก็ได้ประโยชน์นะครับ ถึงแม้ว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ช่วงนี้ราคาในส่วนของฟางก็ไม่ได้แตกต่างกันมากทั้งนาปรังแล้วก็นาปี แต่ถ้าพูดถึงการที่วัวนั้นกินหมดเกลี้ยงก็คือ ก็ต้องเป็นนี่แหละครับนาปรังนะครับ ซึ่งเส้นเล็กแล้วก็เขียวๆแบบนี้นะครับ เราเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับ แล้วก็คุณภาพสารอาหารอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนหญ้านะครับ แต่ก็เป็นอาหารที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าวัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ เขาก็ต้องมีการเคี้ยวอาหารนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของโปรตีนเข้าไป ท่านใดที่ไม่มีหญ้าเหมือนผมนะครับ อาจจะเป็นเพิ่มอาหารข้นนะครับ เพื่อเสริม เพราะว่าเราไม่มีหญ้าแล้วก็เพิ่มในส่วนของข้าวโพดสับ หรือหญ้าก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ให้เยอะนะครับ เราให้แค่ปริมาณที่นิดหน่อย อย่างเนี้ยวัวผมเป็น 10 ตัว ให้ข้าวโพดสับแค่กระสอบเดียวนะครับ กระสอบเดียววันหนึ่งให้แค่กระสอบเดียว 10 กว่าตัว เพราะว่าเราต้องการให้มันมีจุลินทรีย์นะครับ ในการที่จะไปย่อยอาหาร เพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่ากระเพาะวัวมันไม่มีจุลินทรีย์นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมันไม่มีน้ำย่อยนะครับ มันอาศัยจุลินทรีย์ในการย่อยอาหาร ดังนั้นเราก็ต้องหาพวกหมักๆอย่างนี้แหละครับข้าวโพดสับอาจจะเข้าไปนิดนึงเพื่อจะไปเพิ่มในส่วนของจุลินทรีย์ในกระเพาะในการที่จะบดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ย่อยสลายนะครับ จากอาหารที่กินเข้าไปแล้วก็แปรสภาพเป็นสารอาหารนะครับ ดูดซึมไปที่ระบบลำไส้เล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นรูปแบบการเลี้ยงนะครับ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ในส่วนของ PNC นะครับ ผลเจริญการเกษตรของเราก็จะประมาณนี้นะครับนะครับวัวก็ทรงก็เนี่ยนะครับ เฟรมก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆ งามๆ นี่นะครับ ฟางดีมีคุณภาพนะครับ ให้อาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ มันก็จะได้คุณภาพผลผลิตที่ดีนะครับ วัวเราก็เป็นสัตว์ คลอดลูกก็เป็นสัตว์ แล้วก็ผสมแล้วก็ติดท้องง่ายนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ จะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวัวนะครับ เกี่ยวกับเกษตรนะครับ ที่ผลเจริญการเกษตรวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้วันหวยออก หลายท่านอาจจะโชคดีนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ รับชมอยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ